นี่ สวัสดีครับผมมื้อนี้จะมาเฮ็ด เมนูเด็ดๆนะครับให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับผมมื้อนี้เฮ็ดเป็นแบบของแปลกๆแปลกๆแบบว่าไปเบิ่งนะครับผมเนาะ พากันเฮ็ดหยังไงเนี่ย
ตัดไม้ไผ่
ตัดไม้ไผ่ โอ้ย
ครับผมมื้อนี้มาเฮ็ดหย้อยเนื้อใส่บั้งไม้ไผ่ครับผม
นี่ครับผมต้องเฮ็ดเป็นลูกไข่ลูกเต๋านะครับ4คูณ4ไปเลยนะครับ แบบนี้4คูณ4
ครับตำเครื่องใส่หยุย
วัตถุดิบเฮามีหยังเนี่ยอาทิ
มีตะไคร้ใบมะกรูดพริกกระเทียมหอมแดง
บ่
พริกแห้ง
พริกแห้ง
ใส่ขมิ้นนะครับจังสีงาม
กากหลังเป็นไม้ไผ่บ้านเนาะครับเนาะแล้วมีไงเนาะ
ปลาร้าลาบยโสซิ่ง มีปลาร้าเกลือผงนัวน้ำปลาซอสหอยเด้อจ้ะใส่หลายแซ่บหลายผงนัว
สูตรนี้แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บนัวใส่ปลาร้านำ
มากรอบกรอบ นี่สูตรการตอก ปิดฝาครับใบตองครับผมเนาะ ใบตองลงไปอัดฝาไว้ บังอย่างนะหย้อยเนื้อใส่บังไม้ไผ่ครับผม นะครับผม ของแท้ อาเซียโอตาเฮียง จัดให้ ปิดติดตามชมครับผมว่าเป็นแบบไหน จะแซ่บบ่หน้าตาแบบไหนครับผมลองไปจัด <coughs> ไปกินแบบอินดี้หน่อยนึงนี่มาครับผม ไปลองเบิ่งมาธรรมชาติหน่อยนึงนะ เรามีอะไรโอ้ผู้หนึ่งถือใบกล้วยผู้หนึ่ง ถือสากผู้หนึ่งถือโอ้บังคอลาม ลามย้อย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  อ่ะอาซีมาจัดอุ้ยเมนูมันไหนเป็นแซ่บบ่ไหนมามึงกันนะ อันนี้ย้อยอันเป็นของเอาอาซีจัด โอ้ยบึ้งดึงมาโอ้ยเทเลยเทเลยบ่เปียงเทเลย เทเลย เรียนเขาป้าเขาลุงมาเลยไป บื้ยพอแล้วพอแล้วมาเบิ่งมาเบิ่ง ครอบครัวผมคงคือมันเสียแล้วครับผมพี่น้องเอ้ยมันเป็นสิแหละ เอ้ย
แซ่บบ่
แซ่บ อีหลีของแท้แน่นอนเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อยำมาโอ้พูดละอันสองอัน อันนี้เป็นเปื่อยๆยุ่ยๆเลยเนี่ย โอ้ ลองสูเบิ่ง เบิ่งก็ดู บรรยากาศพี่น้องครับผมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผมนี่ของแท้แน่นอน จัดให้เลยนะครับผม FC นะครับผม นี่เมนูหยวย เนื้อสามสั้น นะครับผม เฮ้ย ฮ้อน
ฮ้อน
ก็มีเขาขึ้นสัก เออถูกป่ะ
ฮ้อน
ฮ้อนอุ้ยเอาเว้ย เป็นนานานะครับเนาะนานากะประมาณนี้แหละ ปีละเทียหน้าปีครับผม ของแท้แน่นอน ไปครับผมจัดให้เลยนะครับผม FC ครับผมของแท้แน่นอนลาบยโสซิ่งกม.2จัดไป